อืม อืม อร่อยไหม ส้มอร่อยไหม หืม กินอร่อยมากไหมลูก มากมาก อร่อยไหม หืม เป็นไง หืม หืม เป็นไง เป็นไงลูก หืม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้ว ส้มอิ่มแล้วเหรอ อืม อืม ส้มส้มอิ่มแล้ว ส้มจะกัดน้องไหมอ่ะ อืม ส้มจะกัดน้องไหม อ๋อเดี๋ยวส้มไปกินต่อ ไอ้เจ้าส้มกินใหญ่เลย กินเรียบครับ กินไม่เลือกเลยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ใส่ให้เท่าไหร่ฟาดเรียบ มันจะมาหาตอนเย็นๆ ตอนกลางวันไม่รู้หายไปไหน ฮะ ว่าไง หมดแล้วเหรอ อิ่มยัง ยัง ยังไม่อิ่ม ต้องทำไงอ่ะ ขอเพิ่มเหรอหนู โอ้ย ขอเพิ่มเหรอ ยัง ยังไม่อิ่ม อ่า ยังไม่อิ่มนะครับ กินต่อ กินเยอะเลย เงี้ยว เออ ตกลงไว้แล้วนะไม่ทะเลาะกับสายันน่ะ ทำตามสัญญาได้ไหม เออ กินอาหาร กินอาหาร เบอร์นุยตัวใหญ่นะ น้องกลัวนะ อืม น้องกลัว
เนื่องจากเจ้าส้มเป็นแมวมาใหม่ แล้วก็มีตัวใหญ่กว่าตัวน้องๆที่อยู่ในบ้านก็เลยให้มันนอนข้างนอก แต่ว่าก็เอาอาหารให้มันกินอยู่ แต่เมื่อคืนมันก็สร้างวีรกรรมนะครับ โดยการที่มันก็จัดการดึงเอาบานเกล็ดออกแล้วมันก็เข้าไปในบ้านเฉยเลย คอยติดตามกันต่อนะคะ ว่าเจ้าส้มมันจะอยู่ที่บ้านนี้ได้นานไหม รอคลิปหน้าจ้า แต่มันอะพูดมากจริงๆเลย